สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับผม มาดูหน้างานเทดินของทีมงานโทรหนึ่งกันหน่อยครับ กี่เที่ยวเนี่ย
สิบเที่ยวครับ
สิบ โอ้ ที่เทค่อนข้างจะ กว้างแต่ว่า หลุมเยอะ นะครับ มาเทกองไว้แล้วครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ พอ แหนบยังไม่เปลี่ยนนะครับ ไม่รู้จะลามหรือเปล่านะ
ออกมาแล้วอ่ะ
ฮะ
ซื้อแหนบมาแล้วอ่ะ
ยัง แหนบหน้าอะไรอ่ะ
แหนบหน้า
หน้าหกวะ
แค่หน้าแปดวะ
ถอดตัวอย่างมาเลย ถอดตัวอย่าง
จอดจอดทำเลยเนาะ
ฮะ
จอดถอดทำเลย
ไม่ถอดตัวอย่างจะเอาไปซื้อ
ขนาดแรกก็ถ้า ถ้าถ้าถอดจอดทั้งทำเลยเหรอ
เอ๊ะ
นี่ไง
ถอดตอนเย็นน่ะ
พี่ถ่ายรูปไปก็ได้
อีถ่ายรูปไปมันจะรู้อะไร
ฮะ
เอาตลับเม็ดวัดมาเลย
วัดดูว่ามันยาวเท่าไหร่เรา
เออ มีตลับเม็ดไหม
มีแล้ว
ยาวแล้วก็กว้างอ่ะ
เราไม่มี
เอ๊น่าจะมีให้เต้ยหาให้ อู้วิ่งไกลนะ ขับตามมาเนี่ยก็ประมาณสัก หลายโลเลย ไปดูคนขับรถไถหน่อยสิ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อันนี้คนขับรถไถคนใหม่ป่ะ ฮะ
พี่เล็กเขาให้มานั่งคุมตรงนี้ให้ก่อนแกกินข้าวอยู่
อ๋อ อันนี้คือใครอ่ะ
ร้านพี่เตย
อ๋อร้านเสียเต้ย อ๋อเสียเล็กขับป่ะ อ๋อ ตามมาติดติดกับหนุ่มตั้มครับ หนุ่มหล่อแห่งบ้านจรวยครับผม ลูกชายตาหนย เอ๊ะ ยังไง ทายาทคนรวยครับเนี่ย อือหือ
เหลืออีกแปดสิบเที่ยว
ฮะ เหลือกี่เที่ยว
วันนี้ต้องไปเก็บอีกแปดสิบเที่ยว
แปดสิบแล้วย้ายไปไหนต่อ
ตรงนี้สิบแล้วก็ไปที่โน่นอีกแปดสิบในหมู่บ้าน
อ๋อ ในหมู่บ้านแปดสิบ เทที่เดียวป่ะ
เทที่เดียวแปดสิบแล้วก็ไปถมสระอีกห้าสิบ
โอ้โหเยอะดิ ถอธงฮานามิครับผม งานค่อนข้างจะงอกครับ ฝีมือเก่งกาจครับทอทงฮานามินะครับ อ๋อ อืม โอ้ ต้องเปิดประตูให้คนขับรถไถด้วยครับ เล็กสจวตมาแล้วเล็กสจวต โอ้ <laughs> เปลี่ยนตำแหน่งแล้วเหรอ
เห็นแล้ว
โอ้ย ทำงานหลายตำแหน่งครับเล็กสจวต เดี๋ยวถ้าขับแมคโครเป็นก็คงจะได้ขับแมคโครใช่ไหม วิ่งไกลไหมเล็ก
ฮะ
วิ่งไกลไหมนี่
อะไรนะ
ไกลไหมวิ่งไกลไหม
ไป น่าจะบอก
เช้าไหมดันยังไง
ดันติด เอาดันไง
ไม่เลือกงานไม่ยากจนครับไม่อดตายด้วยนะครับ เพิ่งมาขับวันแรกเหรอเล็ก
ครับ
แล้วตอนไม่ได้ขับทำอะไรอ่ะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านเฉยๆอ่ะ
เราขับรถพี่วุฒิอ่ะ
<laughs> จะขับเข้าซอยได้กินบ่อ่ะ
ได้
รถใหญ่ดิ
มันอยู่ที่นี่ดิ
อ๋ออยู่ที่นี่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่
นี่อยู่ที่ฝีมือ ว้าถ้าทางแคบฝีมือขนาดไหนก็เข้าไม่ได้ รถมันใหญ่เนาะ บางฝุ่นก็ใหญ่อีก มันต้องเทงานแปลงไอ้ยักษ์อะ น่าจะดันเสยไปหาคอกหมูเลย นั่นละ น่าจะเสริมคอกหมูอ่ะ อ๋อระวังเจ้าของบ้านเล็ก เอ๊ ดันง่ายครับดินนี้ ตามมาติดๆกับพระเอกเมืองช้างครับพี่นนท์รถดั้มซิ่งครับผม ลูกชายครับ ลูกชายคนโต ให้เอาดีด้านนี้ครับเขาก็เอาครับ เจริญรอยตามพ่อครับ โอ้ เรียบแม็ก เบาได้เบา ว้าวจุลุ่มเรือ สปอตไลท์แตกไปหนึ่งดวงครับ รู้สึกจะ <laughs> เบรกไม่อยู่นะ ทางแคบ อ๋อ เด็กสจวตเจองานช้างแล้วตอนนี้ ยับ เจ้าของบอกว่าต้องดันแบบยังไงนะ ฮะ มันจะได้หรือเปล่า ครบยัง อีกอีกสอง ต้องทำเวลาแล้วเล็ก คือน่าจะดันในตัวที่ slope ขึ้นมาให้หมดอ่ะเออให้มันเป็นแบบเป็นทางเดินได้ ไม่ใช่ slope แบบนั้นนะครับ ก็จะดันมาเป็นคันอ่ะเป็นคูอ่ะ เออโอ้ ต้องเที่ยวละห้าสิบบาทแล้วเนี่ย อันนี้ดันน่าจะเที่ยวละสามสิบบาทครับ ต้องดันเสยขึ้นมา เล็กสุดยอดสุดยอดมากครับแป๊บเดียวครับ นี่สามารถดันกองดินเสยขึ้นมาได้ จากตอนแรกนี่ slope ครับ แจ๋วแจ๋ว เย้ สงสัยจะ กลัวโควิดครับนี่ นี่แบบนี้ครับ รถไถสามารถขึ้นไปได้เลย อ่านเกมแป๊บเดียว อ่านเกมแป๊บเดียว ทะลุ <laughs> คนขับรถไถเซียนเซียนนี่เขาจะอ่านเกมแป๊บเดียวครับ รู้เรื่องครับ เจ้าของที่จะบอกงี้ นี่อันนี้ก็ทำตามเจ้าของ เจ้าของที่นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายกับน้องมะนาวนะครับผม ยังจัดจ้านเหมือนเดิมครับน้องมะนาวเรา โอ้ดินสวยงามมากครับ ดินแบบนี้นี่ชาวบ้านนี่ ซื้อไม่อั้นครับ ขายดี ใส่ประมาณนี้ครับเที่ยวละสองร้อยสามสิบบาทครับ รถดำน่าจะเหลืออยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ ไม่รู้ในหน้าเต้ยเอากี่บาทนะครับ ไม่รู้ว่ายางเส้นหลังนี่จะวิ่งได้หมดฤดูกาลหรือเปล่านะ ทำไมฝาข้างมันอ้าจังเลยอะ ดูดิ โดนอะไรมาหรือเปล่า ว้าวมาแล้วนายหน้า โอ้
เอ้ย
หมวกก็ไม่ใส่เนาะ
ใส่ดอกใส่ทำไม
เหลือเยอะไหมเหลือกี่เที่ยว
สองร้อยกว่า
อันนี้ได้กี่เที่ยวเลยมาอยู่นี่เนี่ย
วันนี้วันนี้น่าจะวันเมื่อวานมาเจ็ดสิบกว่าเนาะ
วันนี้วันที่สามแล้วเหรอ
สอง
ฮะวันที่สอง
สอง เมื่อวานอะวันแรกอะเจ็ดสิบหก
เมื่อวานได้กี่เที่ยว
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
เนี่ยอยู่ในมือประมาณสองร้อยกว่าเกือบสามร้อยเที่ยวอ่ะ
อันนี้อันนี้ โอ้หาโซนนี้วิ่งเลยนี่บ้านอะไรอีกเนี่ย บ้านเกียรติเจริญนะ
มีก็มี คือบ่อตอนนี้มันมีเหลือให้ขุดอีกสี่บ่อ
โอ้เยอะเนาะ
ต้องหาที่เท
อันนี้นายหน้าได้กี่บาทครับ
ยี่สิบบาทครับพูดตรงๆเอาเป็นเที่ยว
ยี่สิบบาท เอาเป็นเที่ยว เที่ยวยี่สิบอันนี้สองร้อยสามสิบ
เที่ยวยี่สิบ สองร้อยสามสิบ ดันให้
อืม
แต่ถ้ามาข้างนอกอย่างนี้ก็สองร้อยห้าสิบ
อ๋อ ไป เอา ก็คลิปนี้ก็ bye bye ครับ ไหนแปดสิบบาทอยู่ตรงเอ้แปดสิบเที่ยวตรงไหน
แปดสิบเที่ยว
อืม
อยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อเทเทตรงนี้ฮะ
ซอยแคบ ช็อตเด็ดเลยแหละ
ซอยแคบเลย
เออ เข้าอย่างนี้ไงรถรถเข้าอย่างนี้
<laughs> เออ
เข้าอย่างนี้แล้วเลี้ยวอย่างนี้ แล้วก็ถอย
โอ้ย โอ้
เออรถไถดันเข้า เออ แล้วก็เดินหน้าออกเลย
โอ้ แล้วรถยนต์มันจะเข้าได้ไหม <laughs> อ๋อเดี๋ยวไปดูไอ้ที่เทแปดสิบเที่ยวกันนะครับ
ฮะ
คลิปนี้ bye bye สวัสดีครับ